ขอส่งมอบไปที่ผู้ชายได้เลยค่ะ
ส่งกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอครับ สวัสดีพี่น้องชาวบนทุกๆคนนะครับใครร้องตามได้ช่วยกันร้องหน่อยนะครับ สวัสดีข้างบนด้วยนะครับผม ฮัลโหลตอนนี้ทำอะไรอยู่อยู่กับใครที่ไหนคุยได้เปล่าไม่ได้เจอกันนานที่อยากทักทายได้ยินเสียงเธอแค่เท่านั้นฮัลโหลคืนนี้เธอว่างเปล่าเพื่อนเธอได้ชวนไปไหนเปล่าก็เราไม่ได้เจอกันตั้งนานนัดเจอกันหน่อยไหมเอาจริงๆไม่อ้อมค้อมอะไรทนไม่ไหวสุดท้ายต้องบอกเธอ ก็คนนั้นคิดถึง อยากให้เธอมาหา อยากจะมีเวลาเจอเธอลำพังเหมือนที่เคยเคยแค่กอดกันเท่านั้น ไม่ได้คิดจะทำอะไรอะไรที่มันเกินเลยก็มันคิดถึงเธอจะ มาหาหน่อย ได้นะครับถ้ามีพื้นที่นะ คืนนี้เธอเธอไม่ชอบเสียงดังเลยไปดู Netflix ของฉัน ชิวๆจิบไวน์กันยาวๆฉันเตรียมให้เธอไว้หมดแล้วนานแล้วจะไม่ได้มาพบกันห้องฉันอยู่ที่ไหนจำได้เปล่าที่เดิมที่แต่ไปด้วยเรื่องราวของเราในวันนั้นเอาจริงๆไม่อ้อมค้อมอะไรทนไม่ไหวสุดท้ายต้องบอกเธอ ก็คนมันคิดถึง อยากให้เธอมาหา อยากจะมีเวลาเจอเธอลำพังเหมือนที่เคยเคยแค่กอดกันเท่านั้น ไม่ได้คิดจะทำอะไรอะไรที่มันเกินเลยก็มันคิดถึงเธอจะ มาหาหน่อย สวัสดีอีกครั้งนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ อีกรอบหนึ่งนะครับช่วยผมร้องเลยนะฮะโอเคไหมครับ โอ้เสียงเบาจังเลยอ่ะ
โอเค
ช่วยร้องหน่อยนะจ๊ะ
ได้จ้า
โอเคไหม
โอเค
โอเคไหม
โอเค
มีกำลังใจละ ตื่นเต้นจังเลยอ่ะไม่ได้มาที่นี่นานมากเลย ดีใจที่ได้มาเจอกันที่อุบลอีกครั้งนะครับ
ก็คนมันคิดถึง อยาก
เธอมาหา อยากจะมีเวลาเจอเธอลำพังเหมือนที่เคยเคยแค่กอดกันเท่านั้น ไม่ได้คิดจะทำอะไรอะไรที่มันเกินเลยก็มันคิดถึงเธอจัง มาหาหน่อย ยิ้มนี่เป็นอะไรนะ
หล่อมาก หล่อมากค่ะ
เป็นไงกันบ้างครับ พอหรือยัง